ประกาศประกาศน้องๆที่ส่งคลิปร้องเพลง t&d ฟาร์มกันเข้ามา 5 คนมีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ปลูกผักทำสวนนาไร
มีสไตล์แต่ไม่ค่อยจะมีสไตล์
นำความรู้ภูมิปัญญารุ่นรัก ต่อยอดแนวทางให้คนเกษตรบ้านเรา
ทำปุ๋ยอินทรีย์ทำน้ำหมักเอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรีย์
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคนที่ 1 กันเลยนะครับ น้องฟาฮัดจากกระบี่นะครับมาดูกันเลย
ทำสวนอะไร มีสไตล์แต่ไม่ค่อยจะมีสไตล์
เก่งมากนะครับเก่งมาก เยี่ยมเลย
นำความรู้ภูมิปัญญาคนรุ่นหลังต่อยอดแนวทางให้คนเกษตรบ้านเรา ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ทำน้ำหมัก เอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรีย์ เล่าผ่านช่องสวนผัก T&D จำไว้เลยเชื่อนี้การันตีได้เลย
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ คนที่ 1 ก็ โอเคเก่งมากนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องคนที่ 2นะครับ น้องบาซินจากจังหวัดสตูลนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
ผักทำสวนอะไร
โ
มีสตางค์
อ้น้องเก่งอีกแล้วนะครับ น้องเก่งอีกแล้ว มีเสียงไก่ทุกคลิปเลย เมื่อกี้คนแรกก็มี
แนวทางให้เกษตรบ้านเรา ทำ
มั่วหน่อยก็ไม่เป็นไร
ทำน้ำหมักเอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรีย์เล่าผัก
ใช้ได้ใช้ได้ โอ้
เล่าผักพี่อินดีจำไว้เลยที่ดีการันตีได้เลย
ก็จบจนได้ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ น้องบาซินจากจังหวัดสตูลนะครับ ก็ โอเคผ่านนะครับผ่านเรามาดูคนที่ 3นะครับน้องอาริฟจากจังหวัดสตูลอีกคนหนึ่งนะครับเอาพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ปลูกผักทำสวนอะไร มีสไตล์แต่ไม่ค่อยมี
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอาริฟ
สตางค์ นำความรู้ภูมิปัญญารุ่นรัก ต่อยอดแนวทางให้คนเกษตรบ้านเรา
ใช้ได้ใช้ได้ เสียงดีเสียงดี
ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ทำน้ำหมักเอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรีย์เล่าผ่านช่องสวนผัก PND จำไว้เลยชื่อนี้ การันตีได้เลย
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ คนที่ 3 น้องอาริฟจากจังหวัดสตูลถือว่าเยี่ยมเหมือนกันนะครับ เรามาต่อคนที่ 4 กันเลยนะครับ น้องนวัดจากจังหวัดสตูลอีกคนหนึ่งนะครับ มาดูกันเลย
ปลูกผักทำสวนอะไร
โอ้ เก่งอีกแล้วนะครับเก่งอีกแล้ว
มีสไตล์แต่ไม่ค่อยมีสตังค์ นำความรู้ภูมิปัญญาคนรุ่นหลัง ต่อยอดแนวทางให้คนเกษตรบ้านเรา ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ทำน้ำมันเอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรีย์เล่าผ่านช่องสวนผัก t&d จำไว้เลยชื่อนี้ การันตีได้เลย
โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับคนที่4นะครับจากจังหวัดสตูลถือว่าเยี่ยมอีกแล้วนะครับท่านนะครับแล้วก็ถึงคนสุดท้ายนะครับทีเด็ดของเรานะครับแต่ผมอยากบอกทุกคนนะครับว่าที่ เรียงลำดับคลิปไม่ได้จากความชอบนะครับผมเรียงจากใครส่งก่อนส่งหลังนะครับซึ่งคนสุดท้ายนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับน้องซอบัสจากจังหวัดสงขลานะครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนาทิพย์ยามาเจริญ
โอ้โหมีแนะนำตัวด้วยนะครับ
ชื่อเล่นน้องซอบัสครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงสวนผัก
โอ้โหเก่งมากเลย
t&d ฟาร์มครับ
เยี่ยมเลย
ปลูกผักทำสวนนาไร มีสไตล์แต่ไม่ค่อยมีสตางค์นำความรู้ภูมิปัญญาคนรุ่นหลัง ต่อยอดแนวทางให้คนเกษตรบ้านเรา ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ทำน้ำหมัก เอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรีย์ เล่าผ่านสวนผัก t&d จำไว้เลยชื่อนี้ การันตีได้เลย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
bye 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 จบไปแล้วนะครับน้องๆทั้ง5คนนะครับก็ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆทั้ง5คนนะครับที่กล้าแสดงออกและก็ร้องเพลงอัดคลิปส่งเข้ามานะครับเพื่อรับรางวัลรูบิกของเรานะครับ ก็ กิจกรรมนี้นะครับก็เป็นการสนุกสนานนะครับให้กับน้องๆที่สนใจในการอัดคลิปร้องเพลงกันเข้ามานะครับก็แจกรางวัลให้นะครับก็เมื่อกี้นะครับน้องจากสตูล3คนนะครับก็มารับแล้วนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆตอนนี้ FC 3คนของเราก็มากันครบแล้วนะครับก็จากจังหวัดสตูลทั้ง3คนนะครับนี่ก็มารับรูบิกถึงบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะแจกรูบิกนี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้น้องๆเป็นคนเลือกนะ เอาตามลำดับความหล่อใครหล่อที่สุด ใครหล่อที่สุด3คนนี้ ให้น้องก่อนนะเลือกนะ ให้น้องเลือกก่อนเอาอันนี้ออกเอาบาซินคนแรกเลือกเลยเอานั่งเลยนั่งเลย เอานั่งเลยเอาเลือกอันไหน เลือกอันไหนเลือกก่อนเอาอันนั้นเอาหยิบไปเลย ได้แล้วได้แล้วนะครับ บาซินเลือกอันนั้นเอาคนที่สองอาริฟ เลือกอันไหน เลือกอันนั้นโอเคหยิบไปเลย คนที่3อนวัตหยิบไปเลยเลือกอันไหน เลือกอันนี้นะครับ นี่นะครับก็แจกจริงนะครับ FC ช่อง t&d ฟาร์มที่ส่งคลิปกันเข้ามานะครับก็ขอให้น้องๆเอาไปเล่นในช่วงปิดเทอมให้สนุกกันนะครับเหลืออีก2คน2รางวัลนะครับอันนี้นะครับนี่รูบิกนะครับ รูบิกที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ นี่นะครับก็จะส่งให้กับน้องฟาฮัดจากจังหวัดกระบี่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับก็จะส่งให้น้องซอบาสนะครับขวัญใจไฮไลท์ของเราเลยนะครับคนนี้เก่งมากๆเลยนะครับถึงแม้ส่งหลังเพื่อนนะครับแต่ ความสามารถก็ไม่แพ้ใครนะครับคนนี้ก็ต้องขอชื่นชมน้องๆนะครับ การฝึกนะครับฝึกกล้าแสดงออกเนี่ยนอกจากว่าร้องเพลงหรือว่าการพูด หรือว่าการนำเสนอนะครับต่อไปก็นักเรียนน้องๆก็สามารถนำไปใช้ในการเรียนนะการนำเสนองานหรือเอาไปใช้ในการทำประโยชน์หรือน้องๆอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ต่อไปในอนาคตก็ได้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้นะครับคง สร้างความสุขให้กับทุกคนที่ดูอยู่นะครับโดยเฉพาะน้องๆทั้ง5คนนะครับ ก็สำหรับของน้องตอรินะครับ นี่ก็ยังมีเหลืออีกนะครับ รูบิกของเขานะครับรูบิกของเขาที่ยังไม่แจกนะครับ นี่นะครับส่วนรูบิกที่แจกไปแล้ว2อันแล้วก็อีก2อันนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับคลิปหน้า จะมีกิจกรรมอะไรนะครับรอติดตามชมนะครับคลิปของผมก็มีทั้งแจกว่าวแจกปลากัดและก็แจกรูบิกคลิปหน้าจะแจกอะไรนั้นรอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เย้ยินดีด้วยนะครับน้องๆทุกคนนะครับที่ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย